1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 19 20จะไปหาแล้วนะ โป้งยายสุยิน
ว่าโดนจับได้แต่ละ
โป้งแม่แพรว โป้งพี่ออมโป้งพี่แอน
จ๊ะเอ๋
เอพ่อสอนไปไหนนะ เอพ่อสอนไปไหนนะทำไมหาไม่เจอเลย
โป่งอลิน
พ่อสอนขี้โกง
ไม่ได้ขี้โกงสักหน่อยถ้าพ่อไม่รีบออกมาโป้งอลินเราก็ไปวัดสายกันพอดีนะสิ
ไปวัดเหรอเย้
เฮ้ไปแต่งตัวกันเลยไป
แม่คะหนูอยากไปวัดด้วยค่ะแม่
ได้จ้ะเดี๋ยวพวกเรารีบไปเตรียมตัวกันนะ
ค่ะ เย้ไปวัดเย้ไปวัด พวกหนูไปวัดก่อนนะคะคุณยายขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จ้า
เดี๋ยวหนูจะเอาบุญก้อนใหญ่ๆมาฝากคุณยายนะคะ
จ้า
เดี๋ยวพวกหนูไปกันก่อนนะคะคุณแม่
จ้าบุญรักษานะจ๊ะ
ว้าว
ทำบุญอีกแล้วเหรอคะแม่หนูไม่อยากไปวัดเลย
แอนลูก ทำไมถึงไม่อยากไปทำบุญที่วัดล่ะ การไปทำบุญที่วัดไม่ใช่เพียงแค่ทำบุญนะ แต่เป็นการฝึกออมจิตใจให้มีความเมตตาและเห็นคุณค่าสิ่งต่างๆนะ
แอนลูกทำไมไปคิดอย่างนั้นล่ะ การที่เราไปวัดหรือไปทำบุญเนี่ยมันเป็นการฝึกฝนตัวเองนะลูกเข้าใจไหม แล้วก็เป็นการให้รู้จักการให้คนอื่นด้วยเนาะ
ก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ทันสมัยอะค่ะพ่อทำไมเราไม่ทำอะไรที่มันทันโลกบ้างอะคะ
ลูกต้องเข้าใจนะลูกว่ายุคสมัยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่สิ่งนี้คือเป็นวัฒนธรรมของไทยที่ดีๆเราควรรักษาไว้นะลูก
พ่อพูดถูกนะลูกวัดเป็นที่ที่เรียนรู้ที่ดี และเห็นคุณค่าความรักความเมตตา มันไม่เกี่ยวกับเวลาหรือแฟชั่นแต่มันเกี่ยวกับการเป็นคนดี
พี่แอนพี่แอนเข้าวัดกันเถอะพี่แอนลองเข้ามาก่อนนะวัดนี้พี่แอนยังไม่เคยมาเลยพี่แอนต้องชอบมากๆ
ก็ได้
เย้
บางทีการไปวัดอาจไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะแม่
ลูกเห็นไหมคะ การทำบุญก็ไม่ได้ทำให้เราแค่สุขใจแต่ยังทำให้เรารู้จักการให้ด้วยนะ
หนูก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ทันสมัยไปหน่อยค่ะพ่อ
ลูกเอ้ยไม่ว่าเทคโนโลยีเราจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะวัฒนธรรมดีๆเราก็ต้องเก็บรักษาไว้เพราะนี่คือ รากฐานความดีของเราไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ปี ความภูมิใจในเนี้ยมันก็จะอยู่กับตัวเราเนาะ
การทำดีเป็นการสร้างความสุขให้ตนเองและผู้อื่น สิ่งนี้จะทำให้เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมค่ะ
หนูคิดว่าการทำบุญทำให้เรามีความสุขค่ะ หนูอยากไปวัดบ่อยๆค่ะ สนุกดี
เรามาพักเรื่องซีเรียสกันดีกว่าใครอยากไปปั่นจักรยานกับพ่อบ้าง
หนู
ไปเลยไป
เย้
เออ
เตะให้เป็นกบ
พ่อขาแม่ขาหนูรักทุกคนเลยนะคะ ออมและก็อลินด้วย
หนูก็รักทุกคนค่ะ ครอบครัวของเราสุดยอดไปเลย
เย้